กำลังขยายเขตไฟฟ้าครับ เพิ่งรู้ว่าต้องตอกลงไปด้วย ตอกกราวครับตอกกราว สายยึดโยงครับล็อกแน่นครับล็อกแน่น ครับที่ดิน พร้อม ถมพร้อมนะครับถมพร้อมที่จะสร้างบ้านนะครับ มี ระบบไฟฟ้า ระบบประปา ครับมีถนนคอนกรีต พร้อมครับพร้อมที่จะสร้างบ้านครับ ท่านใดสนใจครับ55 ตารางวาครับ ขนาดที่ดินครับหน้ากว้าง14 เมตรเนื้อที่56 ตารางวาครับ สนใจ ติดต่อครับราคาแปลงละ 300,000 บาทครับพร้อมสร้างครับพร้อมสร้างและเรายินดีสร้างให้ครับติดต่อคุณตี้ครับ 0856391091 ครับ 0851396091 ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับสวัสดีครับ